ต้องยอมรับว่าเป็นคู่แฝดที่หลายคนไม่ค่อยทราบจริงๆ ว่าเธอทั้งสองคนเป็นคู่แฝดกัน ด้วยความที่มีบุคลิกและใบหน้าที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่ และไม่ค่อยมีเวลาออกงานหรือถ่ายภาพร่วมกันบ่อยครั้งนัก แต่เรื่องความแกร่งและเด็ดเดี่ยวนั้นเหมือนกันเดะสำหรับกลาง-ฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน กับแฝดสาวผู้น้องสุดเปรี้ยว ก้อย-ฐิตินันท์ เกียรติไพบูลย์ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของทั้งสอง แฝดน้องอย่างสาวก้อยจึงได้โพสต์ถึงแฝดกลางอย่างซึ้งและกินใจ ยังไงวันคล้ายวันเกิดปีนี้ Celebonline ก็ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทั้งคู่เลย